สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับพี่น้อยตามเคยนะคะ เข้าครัวพี่น้อยจะพาทำผัดเปรี้ยวหวานกินเองที่บ้านนะคะ นี่เลยที่สำคัญนะคะ หน้าตาต้องออกมาน่ารับประทานด้วยนะคะ ก่อนอื่นเราก็มาเตรียมอุปกรณ์ที่จะทำผัดเปรี้ยวหวานกันนะคะ อุปกรณ์ง่ายๆนะคะ ก็มีพริกหยวกนะคะ พริกหวาน พริกสามสีของเรานะคะ เราก็เอาสีสันที่สวยงามเลย ก็จะมีสีเขียว สีเหลือง สีแดงนะคะ อันนี้เพื่อนๆสามารถหั่นได้ตามความชอบเลยนะคะ หั่นแบบยาวแบบแบบสี่เหลี่ยมก็ได้นะคะ แต่พี่น้อยหั่นแบบสี่เหลี่ยมนะคะ เพราะว่า เอาแบบพอดีคำเลย นี่นะคะ วันนี้พี่น้อยใช้ ประมาณ อัตราส่วนผสมพริกอย่างละครึ่งลูกนะคะ เพราะว่าพี่น้อยจะผัด กินประมาณหนึ่งถ้วยนะคะ นี่เมื่อเราหั่นพริกหยวกของเรา หั่นเตรียมอุปกรณ์ของเรานะคะ ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เพราะว่าเวลาเราจะเอาไปผัดมันจะสะดวกสบายแล้วก็ ง่ายแล้วก็เร็วมากขึ้นนะคะ นี่เลย หั่นพริกหวานของเราเสร็จแล้วพี่น้อยก็จะใช้มะเขือเทศลูกใหญ่นะคะ ครึ่งลูก อัตราส่วนผสมพี่น้อยจะทิ้งไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะ เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะคะ นี่ที่สำคัญขาดไม่ได้เลยนะคะ สับปะรด วันนี้สับปะรดของเรานะคะ หวานฉ่ำใช่ หอมขาวพี่น้อยก็จะใช้หอมขาว หัวหนึ่งนะคะ ไม่ใหญ่มากนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะทำเป็นครอบครัวใหญ่นะคะ เพื่อนๆก็สามารถเพิ่มอัตราส่วนผสม ได้เลยนะคะ นี่เลย แล้วก็ หอม ต้นหอมแล้วก็หั่นแบบยาวๆ แตงกวาเนี่ย ก็หั่นตาม เป็นแบบลูกเต๋าเลยนะคะ เอาที่เพื่อนๆสะดวกนะคะ นี่เลยเรียบร้อยแล้ว เราก็มาทำน้ำซอสเอาไว้ผัดเปรี้ยวหวานกันเลยนะคะ ซอสมะเขือเทศเนี่ยก็จะเป็น บางยี่ห้อนะคะ บางยี่ห้อก็สีสันทำออกมาสีแดงสวย บางยี่ห้อก็สีก็จืดนิดนึงนะคะ แต่วันนี้พี่น้อยใช้ซอสมะเขือเทศนี้สีมันก็ค่อนข้างจะแดงนะคะ ผัดออกมาแล้วก็อร่อย เราก็ทำน้ำซอส เวลาเราผัดมันจะได้ง่ายนะคะ เพราะว่าเรา ผัดผัก มันจะได้ ผักของเรามันจะได้ไม่สุกมาก ถ้าเราเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมน้ำซอส เตรียมผักอะไรเรียบร้อยแล้ว มันก็จะผัด ผักก็จะออกมาไม่สุกมาก มันก็จะอร่อย ตอนนี้ก็ทุบกระเทียมนะคะ ใช้กระเทียมสองหัวนะคะ นี่ เตรียมอุปกรณ์ของเราเรียบร้อย เมื่อเราเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะ มาตั้งกระทะนะคะ เทน้ำมันลงไป พอกระทะเริ่มร้อนเราก็ใส่กระเทียมที่เราสับเมื่อกี้นะคะ เราก็ทำการเจียวกระเทียมก่อน เจียวกระเทียมไปเรื่อยๆนะคะ รอให้กระเทียมของเรา เหลือง สักหน่อยหนึ่งนะคะ เจียวให้กระเทียมเรา พอเหลืองนะคะ เมื่อกระเทียมเราเริ่มจะเหลืองได้นะคะ เราก็ใส่หมูลงไป ใส่หมูลงไปผัด ผัดหมูของเราผัดไปเรื่อยๆนะคะ พอให้หมูเรา เริ่มสุกนะคะ หมูเราเริ่มสุก ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ พี่น้อยก็จะใส่เนื้อสับปะรดลงไปผัดนะคะ เพราะว่าสับปะรดเนี่ย มันจะช่วยให้เนื้อเรานุ่มนะคะ ที่ใส่สับปะรดลงไปก่อน เพราะว่าสับปะรดของเรามันจะมีเนื้อหวาน แล้วมันก็ จะเข้ากับเนื้อหมู ทำให้เนื้อหมูนุ่ม แล้วก็รสชาติหวาน พี่น้อยก็จะผัดสับปะรดไปกับหมู ก่อนเลยนะคะ พอสับปะรดกับหมูเรา สุก ได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ พี่น้อยก็จะเทน้ำซอสที่เราปรุงไว้ลงเข้าไปค่ะ เทน้ำซอสเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ผัด ผัด ตอนนี้ก็ใส่เกลือไปนิดนึงนะคะ พี่น้อยจะไม่ใส่น้ำปลานะคะ พี่น้อยจะใช้เกลือไปเล็กน้อย แล้วก็ใส่น้ำตาลไป ครึ่งช้อนนะคะ ผัดเข้าไป พี่น้อยจะไม่ใส่หวานมากนะคะ ถ้าใครชอบหวานก็ใส่ได้นะคะ เพราะว่าวันนี้ สับปะรดของเราหวานนะคะ นี่เลย แล้วก็เทผักส่วนผสมไปทุกอย่างหมดแล้วนะคะ เติมน้ำไปนิดนึง ผัด ผัดคลุกเคล้าไปเรื่อยๆนะคะ นี่เลยผัด ให้น้ำซอสของเรางวดนะคะ สุดท้ายเราก็ใส่ต้นหอมที่เราหั่นไว้นี่นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สีสันน่ารับประทานนะคะ ตอนนี้ก็ น้ำ เริ่มจะได้ที่แล้วนะคะ พี่น้อยก็ทำการตักใส่จานนะคะ นี่เลยจานใหญ่ๆเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หน้าตาที่สำคัญหน้าตาออกมาต้องเป็นแบบนี้เลยนะคะ หน้าตาน่ารับประทาน อร่อยเปรี้ยวหวานอร่อยนะคะ นี่เลย เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ สำหรับคลิปนี้พี่น้อยก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกกำลังใจที่กดไลค์กดแชร์ให้นะคะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ